วันนี้ก็มาสวัสดีกันคันที่2นะครับอยู่ที่นะครับคันที่7คันที่7ของหมู่บ้านนะครับบ้านหนองแปนนะครับผมอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะครับผมคันที่7ของหมู่บ้านแล้วนะครับ เอาสายบ่ล็อกบ่ โอ้ เพิ่นได้ถอดได้ถอดให้พร้อม เพิ่นเอามายกอ้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คันที่7เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับบ้านหนองแปนนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับพอ เลยยกให้เบิ่งนะครับ ลองหน่อยลองของหน่อย ตั้นเข่าได้ไหม
เอาแล้วรถแท็กซี่มาบ้านนายไพฑูรย์พูดล่ะ
มีใครว่าเมียนคือผมมาละ
แม่นอยู่แม่นบ่
นะครับคันที่7แล้วเด้อคันที่7นี่คันที่ไหนบุนี่
หลายแล้วเด้เนี่ย
คันที่7แล้วเห็นบ่ หลายคันเลยพี่น้องบ้านน้องเปนนะครับมันจ่านะครับ ได้ถอดออกให้แล้ว พอเปิดยิงออก ปลดเลย ปลดสายไหนเลย มาแล้วครับผม จิต แล้วถอดง้าออกไปหนึ่ง แต่เขาจะถอดงาถอดข้างในออกนะพี่น้องเด้อเพื่อว่าเขาไปของซ้ายไอ้ของต้นมงต้นไม้นะครับ ถอดจากข้างในมานะครับ40แรงนะครับหนักโจม2คนนะพี่น้องเด้อเพราะว่าโจมคนเดียวบ่ได้หรอกมันหนักปวด นะครับมันหนัก แล้วก็เอาอะไรมันใส่ขึ้นนะครับ แล้วอันมุนเหนียวกับใส่แบบปกตินะครับพี่น้อง ดึงออกเลยดึงออกเลย ไปไป คนนั้นเราใส่เสียอู้เลยได้บัตรที่นี่ <laughs> นี่ครับสอดสายไปทั้งที่นะครับเด้อ เพื่อว่าเขาบ่ได้ นะครับ ของอีหยังนะครับ เอาไปใส่อ่ะ นี่ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออ ไว้เงียบนี่ละไว้เงียบนี่ละ นี่ครับอันนี้ไว้เพราะว่าเพิ่นเอามายกอ้อยนะครับ เอาเนี้ย เอาไว้คืนเอาคืนสู่แง่คือหุ่นเก่าละนี่ละม้วนไว้ แง่คือหุ่นเก่ากัน เนี่ยก็เอาไว้อย่างซี่นะครับ กระจกไปไหน กระจกไปทางไหนบุ
ว่าได้หลงผู้ใดสีเขียว
ยาวเนี่ย เอาเดี๋ยวเนี่ย
ผู้ใดก็สิว่ารถตามมานี่เนาะ สีเขียวเขียวนี่
ครับงามๆพี่น้อง ระวังอันนั้นได้ ตีนเด้อ ช่วยๆนะครับ
โอ้อันนั้นเฮ็ดอันข้าง
อันนี้ยิงคืนให้เราเนี่ย
มันลงมาให้มันอยู่หัน
ครับ
ตัวนี้นี่นักอยู่แล้วเนี่ยก็เอาออก
ไม่ต้องเอาออกดอกเอาอย่างที่ละไว้อย่างที่ละ
ของเพิ่นมีสั่งกัน แต่พี่ว่ามีกับผ้ากัน
ยิงคืน ยิงแน่นรถ
เนี่ยเลย
เนี่ยเลย เดี๋ยวมันด้วยดอกด้วยหยัง พอทำนั่นแหละ
ไม่เห็นได้แต่ข้าวเดียวกันเลยเนี่ย
ครับผมง่ายอยู่เด้
โอนไปแล้วเด้อเห็นไป
ครับครับบ่พอ
ไม่ละบา
บ่พอเนาะเฮ็ดจังได๋ครับท่าน
โอ้ยยางมากข่อยกับผู้
ซื่อๆอยู่นี่เด้อ
ใจดีใจดี โอ้ยข่อยจะไปบอกเพิ่นยางมาเอาเสียอีกก่อน
เดี๋ยวอันสดชื่นเจ็บของหรือเฝ้าเจ็บของ
เหลืออีกสองตัวนะครับเลยอีกสองตัวสุดท้ายเลย
บ่ได้อัน ต่อเอ้ยเฝ้าเก็บของเฮา
เก็บของเฮาเก็บของ
สองตัวสุดท้ายเลย
เอา อันนี้ หาได้พ่อเขา
ใจดีบ่แม่ใจดีบ่ ลูกค้าเก่านะครับเด้อ
เขียนเบอร์โทรหาเนาะ
ฟ้าวกลับบ้านเฮาอันเพิ่นสิมาเอาเสียเฮาเบิดเด้ฟ้าวกลับ
โอ้แจกรถแจกรถจะดีนะเห็นแต่คนได้ย่องกันเลย
บ่มีผลบ่มีผล พุ่นครับคันหนึ่งจอดอยู่บน40แรง เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนี่ฟ้าวมา เบิ่งพี่น้องกำลังแล่นมาเอาเสียพี่น้องเด้อ นะครับ เกือบกับว่าใส่นะโอ้ยเหยียบตะปูได้ไหมเนาะ
เปล่าหลายนี่ผู้นี้ก็มีรถที่สมได้แล้วให้ติดอยู่แล้วหา
เอาแล้วจากตัวแน่เอาแล้วจากตัวแน่เบิดไปเบิดไป
นี่รถที่สมได้เนี่ยเดี๋ยวเล่าผู้เดียวเลยเรา
ให้ผู้ละตัวให้ผู้ละตัวให้ผู้ละตัว
เบิดไปครับเบิดไปนะไม่ได้เบิดดิ
เบิดบ้านไปพยาบาลอยู่ไหน
ผู้ใหญ่บ้านเด้ผู้ใหญ่บ้านมันเป็น
ไปเอิ้นพยาบาลประกาศ
ขอบคุณค่ะ
มาอีกแล้วครับผมรางวัลที่หนึ่ง
เหลืออยู่มาเลยครับมาเลยเหลืออยู่เหลืออยู่มาเลย
ลูกน้องแม่จัง
เร็วๆนะ มันแจกดีป่ะ
สุดแจกอย่างกูถามดูกูถือบ่ได้น้ำสูเนี่ย
เอาว่าคันน่ะ
โอ้ยกูยักตัวนี่ยัง
ใจบุญเนาะ
ยังนี่
เสียแจกเสียไหม
แจกเสีย ผู้ใดสั่งคักสั่งเนี่ยสั่งมา
แห้งย่องแห้ง
โอ้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะแต่ตัว
เหลือสี่ตัวสุดท้าย
เบิดแล้วเด้อเบิดแล้วเด้อเบิดแล้วพี่น้องเบิดบ้านน้องแปนแล้ว
ปากกาว่าถ้าว่าใช้ฉี่โผล่แต่ว่าได้เป็นนมปุ๊
เลขสามตัวเด้อพยาบาลไปทางไหนเนาะให้เพิ่นประกาศในบัตรนี่บ่
พยาบาลเราไปกินเขาเยอะ
เอาพี่น้องไปพ้อกันนะครับ มืออื่นอยู่ร้อยเอ็ดกับ
อะไรแจ้งพยาบาล
อุดรนะครับมืออื่นบ่ได้ครับบ่ได้ ถ้าพยาบาลมาต้องเสียเป็นลัง
พยาบาลเมาได้
เอาจังซั่นล่ะพี่น้องไปพ้อกันอยู่ร้อยเอ็ดกับอุดรนะครับมื้ออื่นนะครับพี่น้อง